เรื่องราวดีๆในวันหยุด เสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หอการค้าจังหวัดพังงาได้มีโอกาสเยี่ยมเยือนโรงเรียนบ้านท่านุ่น ซึ่งได้ทราบข่าวว่าท่านผอ.กัญญารักษ์เดชทัพ ท่านทำงานไม่เคยมีวันหยุด ที่สำคัญก็คือท่านสามารถสร้างขบวนการเรียนรู้ให้กับศิษย์ของท่านได้อย่างดียิ่ง ท่านให้การต้อนรับด้วยอัธยาศัยที่ดีมาก จุดแรกพาไปดูโรงเรือนไส้เดือน ซึ่งนอกจากใช้กับแปลงผักของโรงเรียนแล้ว ท่านยังได้รวบรวมจากนักเรียนที่พาไปเพาะเลี้ยงที่บ้าน แล้วก็เหลือขายให้กับผู้ที่สนใจด้วยนะครับ จุดถัดๆไปท่านก็พาไปดูแปลงผัก ดูกองปุ๋ยหมัก ดูบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็คอกไก่อารมณ์ดี เชิญรับฟังจากที่ท่านให้คำอธิบายนะครับ พอครับเวลาทำดินปลูกนี่ใครเป็นคนมาทำให้อ่ะครับ
ทำเองนะคะ
พอทำเองเลยเหรอ
ทำเองค่ะ
แล้วร่วมร่วมคุณครู
ร่วมกับคุณครูที่ที่รับผิดชอบค่ะที่สอน
ที่รับผิดชอบ กับเด็กนักเรียน
กับเด็กนักเรียนชั้นม สอง ก็มีวิชาเรียนอยู่
อ๋อครับ สามารถกินได้เลยนะครับ ใช่ไหมครับผอ.เพราะไม่ไม่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
กินได้เลยค่ะ ค่ะกินได้เลยค่ะ
ผอ.ใช้น้ำหมักสูตรไหนมาฉีดครับ
อันนี้เป็นสะเดาแล้วก็มะกรูด
อืม พวกน้ำหมักนี้ท่านผอ.ให้นักเรียน
แล้วก็ หมัก
ฝึกทำเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะฝึกทำฝึกทำค่ะ
อืม
ซึ่งมีวัสดุในท้องถิ่นตัวไหนก็ใส่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสมุนไพรจะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะคะ
ครับ
ขิงข่าตะไคร้มะกรูดที่เป็นลูกๆนี่นะคะแล้วก็สะเดา
ครับ
แล้วก็อาจจะมีในส่วนของเหล้าขาวนิดหน่อยค่ะ
ครับครับ
ก็น้ำส้มสายชู
ก็ดูแล้วพื้นที่ของผอ.ไม่ได้มีเยอะ เพราะว่าพื้นที่โรงเรียนก็มีจำกัด
ค่ะ
ผอ.ใช้พื้นที่ของเอกชนรอบๆโรงเรียน
เขาให้ให้สอง
ก็พื้นที่ไม่ไม่เยอะ
สองงานสองงานค่ะ
อ๋อรวมรวมเนื้อที่ที่เขาให้นี่กี่เท่าไหร่นะครับท่านผอ.
ก็สองงานค่ะ
แต่พอบริหารจัดการได้ดีมากเลย เป็นพื้นที่สองงานที่ดูแลมีคุณค่ามากเลยนะครับ เด็กๆได้เรียนรู้เยอะมากเลย
ใช้ใช้พื้นที่หมดพยายามใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ให้เขามีความในส่วนของความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ๋ยเรื่องของอาหารเรื่องของระบบน้ำนะคะจะจะให้เขาหมุนวนเป็นระบบให้ได้แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นพวกพันธุ์พืชหรือว่าพันธุ์ผักเราก็จะเก็บเก็บเมล็ดเอาไว้รุ่นรุ่นต่อไป
ครับ อืม พวกดารานี่ปลูกไว้เพื่อประโยชน์อะไรครับผอ.
ดาดาหลาจะเป็น เอ่อดอกไม้ที่ทานได้แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวก็จะไปทำอาหารพวกสมุนไพรให้กับ เด็กๆนะคะ
อ๋อครับบ่อเลี้ยงปลานี้ท่านผอเลี้ยงปลาอะไรไว้บ้างครับ
ในนี้เลี้ยงปลานิลค่ะตอนแรกได้รับพันธุ์มาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพังงานะคะได้มาสิบตัวแล้วก็พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปนะคะเออ มันก็มีลูกออกมาเป็นสี่ห้าร้อยตัวนะคะ ค่ะเป็นเป็น
อืม ให้ให้อาให้อะไรเป็นอาหารก็พอครับ
ปลานิล ผักบุ้งค่ะแล้วก็อาจจะมีเป็นอาหารสำเร็จรูปเสริมนะคะ
ครับ
แต่ว่าที่กินเป็นอาหารหลักเลยก็จะเป็นตระกูลพวกผักค่ะปลานิลจะชอบกินผักบางทีใบผักในแปลง
แล้วบ่อบ่อถัดไปนี่เป็นปลาอะไรฮะ
ปอถัดไปเป็นปลาดุกค่ะ
อ๋อครับ
ตรงนี้เป็นปลาดุกอุย
โอ้ตัวโตมากเลยนี่กี่ตัวโลแล้วก็พอ
ตรงตรงนี้ก็ มี สี่ตัวหนึ่งกิโลค่ะ
อ๋อสี่ตัวโลแล้วแล้วปลาพวกนี้ปลาพวกนี้
แล้วก็ มันมีลูกนะคะ
อ่าให้ทำให้เด็กนักเรียนทานไหมฮะหรือว่า เลี้ยงไว้ยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมื้ออาหารในสัปดาห์หนึ่งก็อาจจะมีสักหนึ่งมื้อนะคะที่ เป็นผลิตภัณฑ์จาก ปลาดุก
ครับ
ก็
แล้วปลาพวกนี้ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ใครเป็นคนเลี้ยงอะครับถ้าเด็กไม่อยู่
มี ครูครูมีครูเวรคอยดูแลค่ะ
อ๋อครับ
กับ เอ่อผู้บริหารถ้ามีเวลาเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นกิจกรรมคลายเครียดนะคะ
<laughs>
ได้รีแลกซ์แล้วมีความสุขได้มาดูปลา
ครับ อ๋อครับ แล้วถ้าวันหยุดยาวอะไรก็ก
หยุดยาวส่วนใหญ่ครูเวรก็จะมีตลอดแล้วก็ผู้บริหารก็มาตรวจเวรอยู่แล้วค่ะ
็ ก็ต้องมีครูเวร อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็เออถ้าไม่มีโควิดปกติก็จะมีเด็กที่อยู่แถวนี้แหละค่ะที่เขามาช่วยดูแล
ครับ
เออเด็กกับพ่อแม่นะคะ
มีมีหญ้ามากองอยู่เยอะเลยครับหญ้าพวกนี้ก็คือ
อันนี้คือหญ้าที่ตัดมาจากสนามของโรงเรียนนะคะเวลา เวลาที่แบบเออเราตัดหญ้าจากสนามเสร็จก็ เมื่อก่อนก็จะทิ้งแห้งหรือว่าโกยแล้วก็ตอนนี้ก็เอามาทำรวมไว้ทำปุ๋ยก็ไปผสมกันกับ มูลสัตว์นะคะแล้วก็รำแล้วก็ อี เอ็ม ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันพออุณหภูมิมันเริ่มร้อนๆก็ใส่กระสอบ
ครับ
ได้เดี๋ยวก็จะพาไปดูในส่วนที่ใส่ เป็นดินที่แบบสามารถทำให้พืชเจริญเติบโตได้ได้ดีเพราะว่าถ้าถ้าเป็น
เพราะ
ใช้ต่อเนื่องได้ด้วย
พวกปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยมันจะบำรุงพวกใบได้ดีใบลำต้นได้ดีแต่ว่ามันจะไม่เหมาะกับพืชที่ เอ่อเป็นกินผลอย่างเช่นถั่วฝักยาวหรือแตงไข่เข้อย่างนี้ต้องใส่โบกาชิ
อ๋อครับ
เพราะว่าจะมีมีเอ่อขี้ไก่อะไรเงี้ยมันจะช่วยบำรุงค่ะ
แล้วแล้วพอต้องใช้ปุ๋ยเคมีช่วยด้วยไหมครับในแปลงผักของพอ
ไม่ไม่ ในในนี้ไม่ใช้เลย
ครับ
ค่ะในนี้ไม่ใช้เลยก็อยากจะใช้เหมือนกันแต่ว่าเคย ไปดูงานแล้วก็เห็นว่าแบบพอเขาใช้ปุ๋ยเคมีดินมันแข็งมาก
ครับ
ค่ะเลยแบบมานั่งพรวนดินทีหลังอะมันเหนื่อยเลยแบบตัดมันไปซะเลย
ครับ เป็นเป็นแตงกวาใช่ไหมผอครับ
ค่ะ
เป็นพันธุ์พันธุ์อะไรครับ
เอง เตงไข่เข้ค่ะ
อ๋อ
เตงไข่เข้อันนี้ก็เก็บเมล็ดไว้เพาะเองเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
นี่ค่ะอันนี้กินได้เลย
อันนี้
กินได้เลยนะคะเพราะว่า
แตงกวานี่แมลงรบกวนเยอะมากท่านผอใช้ใช้ต้องใช้สารเคมีฉีดไหมฮะ
อืม มีแต่น้ำหมักที่ว่า
ใช้น้ำหมัก
ฉีดฉีดเป็นครั้งคราว
ใช้ใช้น้ำหมักสมุนไพรฉีด
ค่ะ
อ๋อครับ
แค่น้ำหมักไล่แมลงแต่ถามว่าที่ลูกมันมีไหมมีมีค่ะ
สดจากสวนครูกันนะครับ
ที่ไก่ค่ะ
ตอนนี้มาเยี่ยมชม โรงเลี้ยงไก่ของโรงเรียนบ้านท่านุ่นนะครับพอครับนี่พอเลี้ยงไก่พันธุ์อะไรครับ
ตอนนี้นะคะก็จะมีไก่สามสายพันธุ์นะคะแล้วก็ไก่ไข่ แล้วก็ไก่ไก่บ้านแล้วก็ไก่ป่าค่ะ
อ๋อมีไก่ป่าด้วย
ค่ะ
พอครับแล้วแล้วเลี้ยงนี่เลี้ยงไว้
ส่วนใหญ่ก็จะมีออก
แล้วขยายพันธุ์เองได้ด้วยครับเป็นพอเห็นมีมีลวกเจี๊ยบเล็กๆเลย
ไข่ ค่ะขยายพันธุ์เองค่ะ มีมีมีทั้งไก่ไข่ไก่บ้านแล้วก็ไก่สามสายพันธุ์ไก่ป่า มีมีขยายพันธุ์เองได้หมดเลยค่ะ
อ๋อครับ
ไก่ไข่ก็มีลูกนะคะ
แล้วนี้ ให้ไข่วันละประมาณกี่ฟองครับพอ
ตอนนี้ไข่อยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าฟองค่ะต่อวัน
อืม อืม
ไก่ไก่ไข่ก็จะมีห้าสิบตัวค่ะแล้วก็
นี่เป็นนี่เป็นไข่อารมณ์ดีขนาดแท้เลยนะครับ ดูแลวอยู่มีความสุขมาก
อันนั้นเป็นไก่ป่านะคะเป็นลูกของไก่ป่า
อ๋อ
แม่ไม่ไม่ได้ขังค่ะเขาเข้าไปเล่นแม่
แล้วเวลาโต
แม่เขาเที่ยวค่ะ
เวลาโตเขาออกไม่ออกอ่ะ
อืมส่วนใหญ่ก็ออกไปก็กลับมาค่ะเพราะข้างนอกไม่มีอาหารแล้วก็ไม่ปลอดภัยก็กลับมา